ถ้าเราทำบัญชีครัวเรือนให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราได้ชีวิตเราจะมีความสุขชีวิตเราจะมีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างแน่นอนครับ
เงินมันไม่สามารถที่จะซื้อความสุขได้หมดทุกอย่างอะค่ะแต่สิ่งที่สำคัญแล้วเนี่ยที่เราจะต้องใช้ยึดเนี่ยมันก็คือวิธีคิดของเรา การมีความรอบคอบอะการมีจริยธรรมของตัวเองมีระเบียบวินัยในตัวเอง สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน สามารถที่จะตัดตัดไอ้สิ่งที่มันไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราไปได้อะค่ะ
อย่างเช่นผมเนี่ย บันทึกบัญชีครัวเรือนแล้วเนี่ยทำให้รู้ว่าในครอบครัวเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อพริกกิน นะครับต่อเดือนต่อปีเนี่ยมากมายครับผมในครอบครัวเดียวเนี่ยมีสี่คน กินพริกต่อหนึ่งปีเนี่ยมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปีหลังจากผมบันทึกบัญชีครัวเรือนแล้วเนี่ยทำให้ผมรู้ว่ารายจ่ายค่าพริกเนี่ยผมสูงผมมากผมจึงปลูกพริกกินณปัจจุบันนี้ผมไม่ต้องซื้อพริกกินแล้วครับ
ปกติแล้วเอ๊ะไม่ใช่คนที่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแต่ว่าก็เคยได้ยินมาบ้างว่าถ้าสมมติว่าเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันก็ทำให้เราช่วยประหยัดได้อะค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแค่ประหยัดในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเอ๊ะคิดว่ามันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันมันดียังไงหรือว่ามันจะส่งผลอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ละค่ะเอ๊ะจะไปหาคำตอบจากผู้ใหญ่สาครค่ะ
แล้วหลังจากผมรู้ว่าพริกแพงแล้วเนี่ยผมยังรู้อีกว่าจดบันทึกบัญชีครัวเรือนแล้วเนี่ยต้นทุนการผลิตในการทำนาเนี่ยค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงสูงมากครับหลังจากใช้ปุ๋ยเคมีมีราคาสูงแล้วเนี่ยผมหันกลับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางการลดต้นทุนทำให้ผมเนี่ยมีผลตอบแทนในการลงทุนต่อไร่สูงมากครับครอบครัวของผมเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ทำให้ชุมชนของผมเนี่ยเข้มแข็งตามไปด้วย
ผู้ใหญ่เชื่อจริงๆไหมคะว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของชาวบ้านดีขึ้นได้จริงๆ
เชื่อครับเพราะว่าผมได้พิสูจน์กับตัวผมเองแล้วว่า วิถีชีวิตเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้จดบันทึกบัญชีครัวเรือนเนี่ยทำให้ผมไม่มีวินัยทางการเงินเลยพอได้ผมมาเริ่มจดบันทึกบัญชีครัวเรือนเนี่ยทำให้ตัวผมเองเนี่ยมีวินัยทางการเงินดีขึ้นนะครับทำให้ภาระหนี้สินที่ผมเคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยลดลงนะครับบัญชีเนี่ย จะเป็นตัวชี้นำทำให้ผมเนี่ยรับรู้ว่าสิ่งที่ของฟุ่มเฟือยพวกนี้มันจะไม่สร้างไม่ก่อเกิดประโยชน์จะทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้ลดลงและผมก็บอกชาวบ้านว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่สมควรที่จะมาเป็นเรื่องของเรื่องของการใช้จ่ายเขาก็ลดละแล้วก็เลิกไปในที่สุดนะครับทำให้วิถีชีวิตของเขาเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายในครอบครัวของเขาเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับภาระหนี้สินของเขาก็เริ่มลดลงกันแล้วครับนี่แหละครับคือความเชื่อที่แท้จริงที่เรามุ่งมั่นเหลือเกินว่าบัญชีเนี่ยคือชีวิตครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากเลยนะครับ จากที่คุณลุงบอกว่าคุณลุงยังไม่เคยบันทึกเลยเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่องรายการต่างๆ
ที่มาวันนี้ได้ประโยชน์อะไรไหมคะ
ได้ประโยชน์ที่เขามาแนะนำให้ทำบัญชีครัวเรือนได้รู้การใช้จ่ายในครัวเรือนของเรามากน้อยแค่ไหน
ไอ้ช่องนี้มันเป็นเรื่องของรายรับรายรับก็มีสองอย่างนะครับคุณลุงรายรับจากการประกอบอาชีพก็เช่นการทำไร่ทำนา
เขาชี้แจงดีแล้วก็ทำบัญชีตรงนี้ทำอย่างนี้จดตรงนี้ลงตรงนี้เวลาเราใช้จ่ายแต่ละวันลงตรงนี้ต้องทำทุกวันนะลุงเขาชี้แจงให้ดีลุงก็จำเอาไปปฏิบัติครับเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้ทำบัญชีครัวเรือนไม่มีใครมาแนะนำนี้เราก็ไม่ได้รู้เลยใช้จ่ายไปเท่าไหร่ผลประโยชน์ของเราได้มากได้น้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ต่อไปนี้จะได้รู้แล้วถ้าทำบัญชีครัวเรือนอย่างคนมาแนะนำวันนี้เราได้ผลประโยชน์อย่างมากมายครับ
การรับจ้าง
ผู้ใหญ่สาครเริ่มมาเป็นครูบัญชีให้กับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ จริงๆเนี่ยเขาเขาบอกว่าเขารู้เรื่องบัญชีมาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาในสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์กับเรา พอตอนหลังเนี่ยปีห้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยทางเราก็ไปตาไปสอนบัญชีเนี่ยนะคะไปสอนบัญชีผู้ใหญ่สาครเขาก็มา อบรมด้วยเรื่องบัญชี ตั้งแต่บัดนั้นมาเขาก็เลยขอเป็นอาสาสมัครเกษตรด้านบัญชีไปเผยแพร่บัญชีให้กับทางสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ให้เรา หากสำนักงานเนี่ยถ้าไม่มีครูบัญชีอาสาหรือว่าอาสาสมัครด้านเกษตรด้านบัญชีมาช่วยเหลือเนี่ยทางสำนักงานตรวจบัญชีก็จะไม่สามารถทำงานนี้ประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดี จนเราได้ผู้ใหญ่สาคร อำภานะคะที่มาร่วมมือกับเราในการสอนบัญชีให้แก่ชาวบ้านให้แก่เกษตรกร ทั้งองค์กรต่างๆรวมทั้งท้องถิ่นของธกสด้วยกองทุนฟื้นฟูต่างๆเขาก็ไปสอนให้นะคะ โดยที่ว่าไม่คิดค่าตอบแทนใดๆเลยทำด้วยความสมัครใจนะคะจริงใจและจริงจังจนเขาได้รับคัดเลือกเป็นครูบัญชีดีเด่นระดับภาคหรือครูบัญชีอาสาด้านเกษตรกรสอนเกี่ยวกับบัญชีรับจ่ายครัวเรือนบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ
ครอบครัวในชุมชนยังไม่พอครับสิ่งที่เราสามารถลดละเลิกได้อีกหลายหลายเรื่องเช่นอบายมุข
ครูบัญชีอาสาเนี่ยเป็นภาคเอกชน
เช่นสิ่งที่
ซึ่งไปช่วยงานของทางราชการ ต่อมาครูบัญชีอาสาเนี่ยก็มีความรู้มากขึ้นมากขึ้นก็ขยายเครือข่ายออกไป ก็มารวมตัวกันเข้าว่าตั้งชมรมครูบัญชีขึ้น สมาชิกก็เลือกผมเป็นประธานชมรม จากนั้นขยายผลไปครับสำนักงานตรวจบัญชีเนี่ยมองเห็นความสำคัญของการตรวจจดบัญชีแล้วมีประโยชน์ และมองเห็นความสำคัญว่าขณะนี้มีภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้ว คือคุณสาครมีความรู้เรื่องบัญชีอย่างอย่างถูกต้องและตรงด้วย จึงเชิญสาครเนี่ยไปเป็นครูบัญชีหรือเป็นวิทยากรหลักของสำนักงานตรวจบัญชี คราวนี้ก็ขยายไปทุกอำเภอเลยครับ แล้วเรื่องอย่างดังกล่าวนี้สาครได้ทำมาโดยที่เรายังไม่ได้ ตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะทำให้กับโรงเรียนมานานและหลายปีด้วยซ้ำไป เกิดจากผลผลิตที่สาครได้ขยายสร้างเครือข่ายให้จากการจดบัญชีครั้งนี้แหละครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับบัญชีเขาจะบอกเราเสมอ อย่างเช่นอะไรครับปัจจุบันนี้เราซื้อน้ำแข็งกินถูกไหมครับวันละ รอบรอบละสิบบาทสองรอบก็ยี่สิบบาทแต่พี่น้องครับเราบ้านทุกบ้านมีตู้เย็นทั้งหมดนะครับแช่น้ำใส่ตู้เย็นไว้ เรามีโอกาสลดรายจ่ายในครอบครัวแล้ววันละไม่ต่ำกว่ายี่สิบบาทเช่นนี้ครับบัญชีบอกเราได้ ผมบอกแล้วไงครับว่าบัญชีคือชีวิตครับ ถ้าเราเอาบัญชีมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตบัญชีก็จะบ่งบอกว่าชีวิตเราควรดำเนินไปอย่างไร
บรรยากาศการสอนก็ดูจริงจังอะค่ะชาวบ้านชาวบ้านก็ดูสนใจเพราะว่ามันเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเขาอะค่ะก็ฟังแล้วก็ก็มีการถามตอบกันระหว่างผู้ใหญ่กับชาวบ้านค่ะชาวบ้านคนไหนไม่เข้าใจก็ถามไปเกี่ยวกับเออจะต้องทำอะไรทำยังไงบ้างขั้นตอนแบบไหนค่ะก็ผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำไปเพื่อที่จะสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้
คนที่ยังอยู่ในวัยเรียนเนี่ยผมก็ยังไม่แนะนำให้แยกกันจดนะครับเป็นแยกกันใครจด
ผมเองเป็นคนนำมาเนี่ยผมยังไม่เชื่อมั่นเต็มร้อยเลยว่าบัญชีเนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนแปลงชุมชนหรือเปลี่ยนแปลงครอบครัวหรือสังคมได้เลย
ค่ะ
แต่หลังจากที่ผมนำมาเองแล้วเนี่ยมาทำด้วยตัวเองเนี่ย การเปลี่ยนแปลงและพัฒนาครอบครัวหรือชุมชนเนี่ยมันเกิดเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากคนที่ไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงที่มีนิสัยฟุ่มเฟือยไม่มีระเบียบวินัยทางการเงิน เนี่ยก็ทำให้มีการพัฒนาการเงินมากขึ้นทำให้สถานภาพของชุมชนเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นผมมองจากไหนครับผมมองจากบ้านผมเนี่ยมีเงินออมมากขึ้น
ค่ะ
จากไหนครับจากจากกลุ่มออมทรัพย์นะครับจากคนบ้านผมเนี่ยสองร้อยหกสิบเก้าคนเนี่ยสามารถออมเงินกันได้ปีละเป็นล้านบาทนะครับนี่คือผลของการทำบันทึกบัญชีครัวเรือน
มันเหมือนแสดงว่าคือเราต้องมีระเบียบมีภูมิคุ้มกันของตัวเองเป็นหลักใช่ไหมคะคือ
ใช่ครับ นะครับนี่ครับผมถึงบอกแล้วไงบัญชีเนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกันคือสมมติเราจะทำอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีบัญชีกำกับเนี่ย มันก็จะทำให้เราใช้เงินไปโดยที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์
ค่ะ
สูงสุดที่แท้จริงนะครับผมถึงถือว่าบัญชีเนี่ยให้โอกาสรอดกับคนเราหรือกับประชาชนหรือกับเกษตรกร
ค่ะแล้วก็ตามผู้ใหญ่อะค่ะมาที่บ้านของลุงเป๋อลุงเป๋อเป็นหนึ่งในชาวบ้านนะคะที่ร่วมในโครงการทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วย มาเห็นบ้านแกปุ๊บสิ่งที่เห็นอันดับแรกหน้าบ้านแกเนี่ยก็จะมีพวกผักสวนครัวพวก มีผลไม้มีพวกเป็ดไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยนะคะแล้วก็มีเลี้ยงปลาด้วยรอบบ้านเลย อันนี้ที่บ่อไว้เลี้ยงทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับที่บอกไปเรื่องทั้งหมดเลย เนี่ยเราก็มันสนุกดีนะผู้ใหญ่สาครกับท่านอาจารย์พิเชษฐ์นะครับมาแนะนำเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนนะครับก็ทำให้เราได้รับความรู้ว่า ในเดือนหนึ่งวันหนึ่งเรามีรายรายได้เท่าไหร่รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ ก็ทำให้เรา รู้จักว่าจะประหยัดตรงไหนตรงไหนที่จะเป็นที่สิ่งที่จะ ลดต้นทุนได้เราก็ตัดตรงนั้นออก
ค่ะ
แล้วพยายามเพิ่มสิ่งที่เราทำได้ทำปลูกผัก
อืม
เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับ
ค่ะ
ก็จากการจดบัญชีตรงนี้ให้เรารู้ว่าต้นทุนนั้นมันลดไปเยอะแล้วรายได้เราก็เพิ่มขึ้น แม้แต่ การปลูกผักเหมือนกันทำปุ๋ยใช้เองแล้วก็ทำให้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วก็รายได้มันก็ พอสมควรที่จะพอเลี้ยงครอบครัวได้
อืม
การจดบัญชีครอบครัวนี้ดีมากๆนะครับดีมากๆเลยอย่างที่ทางอาจารย์พิเชษฐ์หรือผู้ใหญ่สาครที่ผมได้เป็นเครือข่ายอยู่นี่นะ
ค่ะ
ก็ทำให้เราเนี่ยตรงนี้ให้ให้เรารู้ จากการเลี้ยงไก่นะครับก็ทำให้เราลดรายจ่ายทันทีนะครับเดือนละหกร้อยบาทไข่ที่เหลือเราไปขายแล้วก็ยังมีรายได้เพิ่มอีกเดือนประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทสิ่งนี้ครับสิ่งที่บัญชีบอกเรา